สว่างจ้าไหมล่ะท่านผู้ชม ดู ดูความเถือกของมันอะไรครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมในจัสคนเดิม กับรายการ จะใส่ <laughs> โอ้ แย่ตาก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมอยากจะให้ทุกคนมองหน้าผากผมให้ดีๆนะฮะแล้วก็นึกถึงปุ่มกดไลค์ที่หน้าผากของผมนะฮะแล้วก็ช่วยกดมันลงไปนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะฮะไม่ขอเยอะนะครับแค่สักห้าร้อยไลค์ก็พอนะ ก็มีกำลังใจทำแล้ว ก็แบบจะไม่ได้เศร้าแล้วอะน้องๆ โอเคก่อนจะไปเริ่มคลิปนะครับผมผมขอเตือนท่านผู้ชมไว้ก่อนนะฮะว่า สาม สอง หนึ่ง
ขั้นเทพเว็บคู่ใจสายเติมเกมรวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขายไอเทมโค้ดเกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
เล่นมาก็ตั้งหลายเกม ไม่รู้ว่าจะอัดตัวอะไร มันก็มีตัวให้อัดเยอะแยะ แต่ทำไมผมต้องกลับมาเล่น Mortos อีกเนี่ย <laughs> โอเคนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น Mortos ในสูตรสำเร็จฉบับใน Just for Game นะครับผมปกติหลายๆคนก็น่าจะรู้จักผมมาจาก Mortos ค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมจะเล่น Mortos ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมซึ่งผมใส่ rune Protect มานะฮะท่านผู้ชมนี่ดูเลยเลือดอย่างเยอะ โอเคแล้วก็จะวิ่งอืดๆหน่อยนะฮะ มา คือปกติผมเล่น Mortos เนี่ยผมจะใส่เป็น Golden Body เอ่อ Spirit แล้วก็ Prowess นะฮะ อุ้ยอะไรเนี่ยอีกนิด นายจะโชว์อีโมจิเราอย่างนั้นเหรออีกนิดมา อีกนิด อีกนิดเอาอีกปะล่ะ เออเรามีท่าเต้นด้วยนะอีกนิดเอาไหมอีกนิดอันนี้เออโอเค <laughs> มันเคลียร์ creep แล้วเพื่อนมันเคลียร์ creep แล้วนั่นน่ะโอ้โห โอเคมาครับผมเจอ Maloch นะฮะ สูสีนะผมบอกเลย Mortos กับ Maloch นะฮะแต่ผมยังไม่เคยลอง rune นี้เลยนะ เรียกได้ว่าเป็นการทดสอบแบบใหม่นะฮะ โอ้โหเฟนิกเฟนิกน้อย ผมไม่ชอบเฟนิกเลยว่ะโอ้ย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  โอเคเล่น Mortos โคตรไม่ชอบเฟนิกเลยบอกเลย คือมันกิ้งได้นี่แหละกูไม่ชอบตรงนี้แหละ คิกซี่ด้วย อุ้ยล่างได้สวยงาม โอเคฮะ ฉะนั้นเราต้องเล่นบนสินะปั่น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 พัดลมพิฆาตพัดลมพิฆาตโอ้ยถึกดีว่ะ <laughs> ถึกดีแล้วเนี่ยถ้าผมใส่ rune Spirit มาเนี่ยผมลดไปครึ่งหลอดแล้วนะตอนเนี้ยโดนตอด ตอดนิดตอดหน่อย โอ้โหเฮ้ยแต่ rune นี้ work ไปอีกแบบนะเนี่ยความถึกมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยโอเคฮะท่านผู้ชมโซนตรงนี้ไว้นะครับโซนตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ฝั่งตรงข้ามใช้ เป็นบัตเตอร์ไฟป่านะฮะ ออกรองเท้ามาก่อนดูก่อนนะฮะ มาแล้วถึงพร้อมกันเลยเซฟิตเราก็น่าจะมา เอาไม่มาเซฟิต เออ ต้องรอโอเคเซฟิตมาแล้วเซฟิตมาแล้วเซฟิตมาแล้ว Zoom map zoom map zoom map look at map look at map เปิด Maloch ได้ปะเนี่ย เปิด Maloch เลย ไม่ต้องเปิดว่าบัตเตอร์ไฟเนี่ยกูเปิดแท้งเป็นไงเล่าโอ้โห สุดจัดประหลัดบอก สุดจัดประหลัดเลยกันต่อฮะ แท้งมันตายไปแล้ว เราเราต้องเอามังกร มังกรเพื่อน มันจะ contest เปล่าวะนี่มัน contest มัน contest music contest music ไม่มี ulti วะโอ้ย หายากูตายไปแล้วชิดเพื่อนมังกรก็จะตาย มันจะเอ๋ยรัดได้สวยวะโอ้โหเอาเรื่องว่ะป่า ป่า ไปเฮ้ยพลิกใส่พลิกใส่ก็มาพลิกใส่ก็มา วิ่ง วิ่ง เอาไม่ตายสิไม่ตาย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  อยากจะกลับไปช่วยแต่โอ้โหดูเลือดซะเหลือเกิน ดูเลือดซะหน่อย ไม่ดี ไม่ดีไม่ดีไม่เอา เออ ตาย Hayate กู <laughs> โอเคออกล้างมาฮะพอเราเจอ Maloch ฮะผมต้องล้างตอน Maloch โดดฮะ มีปะเนี่ย hello มีจริงด้วย น่าจะตายวะ โอ้โห ถึกดีนะเนี่ย ไล่เฟนิกน่าจะไม่ได้ฮะท่านผู้ชม โอ้โห แต่มันถึกดีนะเนี่ย คือเมื่อกี้ถ้าผมใส่เป็น rune spirit มาผมตายไปแล้วฮะท่านผู้ชม มันยังอยู่มันยังอยู่เพื่อนมันยังอยู่ อายาถอยมา ระวังนี่ไงโดดไปแล้วกูโดดสวนบ้างเป็นไงเล่าเออมันจะโอ้ยลำเหรอ โอ้ตาย โอ้ ไม่นึกว่าจะลำเข้าไป โอ้โหเราไม่เข้าใจกันครับเพื่อนช็อตนี้ <laughs> กูไม่นึกว่ามึงจะลำเข้าไป <laughs> กูนึกว่าจะถอยกลับมาในป้อม โอ้โห Hayate เราน่าจะคิดว่าได้แน่ๆโอเคฮะ ใจเย็นๆครับไปแล้วก็ลุยกันต่อมันวิ่งช้ามากเลยฮะท่านผู้ชมแต่เรามี skill หนึ่งที่วิ่งไว โอ้หน้า เอ็กซิคิว จังเลย หน้าเข้าไป execute บึ้มบั้มน่าจะดี เฟนิกเนียนบ้าน เฟนิก ผมฆ่าเฟนิกไม่ได้อยู่ดีอ่ะผมจะฆ่ามันมันก็กิ้งหนีอ่ะ หรือเอ้า กิ้งแบบนี้ กิ้งหลุนหลุนตาย ตาย ตายเออโอเค ซ่านักเหรอเพื่อนฮะ Maloch นายบังอาจถือรีโมทเหรอ จะปิ้นไปแล้วตามไม่ทันหรอก เว้ยหรือต่อได้ หรือต่อได้อีกนิดตันหน่อย ไม่ตายอยู่ดีวะ <laughs> ตีบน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  ทันปะเนี่ย ทันปะครับ ทันปะไม่ทัน อุ้ยเสียดาย อุตส่าห์ฆ่าไอ้เฟนิกได้ โคตรเกลียดเลยฮะ ผมเกลียดกว่า Hayate ก็ผมเกลียดเฟนิกนี่แหละต้องโดดใส่มันวะท่านผู้ชมต้องแก้แค้น แบบว่าเราต้อง anti ความเกลียดของเรา <laughs> โดยการโดดใส่หัวมัน บัตเตอร์ไฟเล่นเพื่อนกูละโอ้โห เกมนี้ตัวโคตรโกงเลยฝั่งตรงข้ามเนี่ย เฮ้ย หรือได้มาหน่อยอึบ อึบอยู่อึบอยู่ ล้างรอล้างรอ เดี๋ยวโอ้โหเพื่อนโอเคคือมันโดดไม่โดนสวยอยู่ โอเค เป็นการล้างรอฮะเผื่อคิกซี่มันยกไงเผื่อคิกซี่มันยกเออ ตายอยู่นะโอ้โหกูอย่างถึกเลย <laughs> อย่างถึก Mortos เป็นอย่างถึก แล้วเขาเอ้าเดี๋ยวโอ้โห หุย ในพุ่มอ้าสวยโอ้โหเซฟิตเป็นงานเป็นงานครับผมเป็นงานต่อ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 กูถึกมาก กูถึกมากมีอีกนิดมีอีกนิดใครอีกนิดใครอยู่อีกนิดใคร อืมก็สุดท้ายก็ damage ไม่พออยู่ดีฮะ อุ้ยแต่เห็นนู่นไหมฮะท่านผู้ชมเห็นนู่นบอ เลียนล่างเราไปนู่นแล้วฟินิกอยู่บนนะ อืม โอเคได้ล่างเนียนๆได้ล่างฟรีๆกันช่วยอีกนิดไปก่อน เฟนิกอยู่แถวนี้ไหม ถ้าสไตล์นั่นไง กูว่าแล้วสไตล์มัน สไตล์มันเล่นแบบไม่กลัวเฟนิกอะอุ้ย โอ้ผมตายช็อตเนี้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าว้าวว้าวโอ้โห นึกว่าจะรอดแล้ว หมีหมี เอ้ยหมี skill หมดเฉยๆโอ้โหนึกว่าจะรอดแล้ว โอเคแต่ก็ยังได้มาอยู่ฮะท่านผู้ชมถือว่าไม่ ไม่เสียหายหลายแสนแล้วก็วิ่งไปช่วยเพื่อนมันวิ่งช้ามากเลยแล้วฮายากู เรียบร้อย จะเวทบัฟโดนรู้โดนโดนรู้ตัว <laughs> โดนรู้ตัวหุ้ย คลิกสี คลิกสีฆ่ามันได้ป่าวะ โอ้โห damage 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 ไม่มี <laughs> ฆ่ามันได้ปะได้อยู่โอ้ไม่ได้แล้วโอเค bye bye เพื่อนล้อเล่น ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นเถอะนะ โอ้โหแค่ล้อเล่น แค่ล้อเล่น หนี นิดเดียวเอ้ยโอ้โหสวย ตายอยู่ดี bye bye เออเมื่อกี้วิ่งไปก็ไม่พ้นอยู่ดีไม่พ้นวง โอ้ยแต่พลังแฝงเราดีดสวยว่ะทุกผู้ชม เฮ้ยแต่แบบนี้ พิกซี่อยู่มันล่างสี่นะเพื่อน แบบนี้ยาวบนได้เพื่อนไป let's go do this หมีกับหมีกับเซฟิต มันอยู่ล่างหมดเลยอ่ะมันเล่นล่างจัดๆดูดิโอ้โห โอเคเซฟิตเฮ้ยฆ่าได้ แต่ได้บนฮะ คุ้มอยู่คุ้มอยู่ท่านผู้ชมคุ้มอยู่คุ้มแล้ว โอ้โหมาสี่กันเลยทีเดียวจะฆ่ากูแต่ละทีนี่มาสี่กัน <laughs> สงสัยเขาเล็งเห็นความถึกในตัวเราพูดแล้วสำคัญตัวเองนะฮะ ผู้ชมจริงๆเขาแค่อยากได้ร่างแค่นั้นแหละไม่เกี่ยวอะไรกับกูเลย <laughs> เฮ้ย โอ้แล้ว หนีไป โอ้โห ได้ เอ็ก คิว แม่นแม่น เอ็ก คิว แม่นแม่นอืมต่อนะต่อนะเร็ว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 เพื่อน ถึกอยู่อย่างถึกดูความถึกดูความถึก เออสวย อืมให้ป้อมตีอีกสักทีสองทีก็ได้เนี่ยไม่เป็นไรโอ้ยเดี๋ยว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 คนนี้คนนี้รอเล่นอ๋ออ๋อ อายาลัม อ่าผมไม่นึกว่ามันจะยืนนานขนาดนี้นะเนี่ยเอาจริง เออตาย ตายอ่าโอเคคือปกติผมใส่แต่อ้าว ตายอ่าโอเค ไม่ได้พูดสักที เออโอเคมีตาย <laughs> คือปกติผมใส่สปิริตมาไงสำหรับ rune Mortos นะฮะที่ผมเล่นแบบว่าเอ่อจนท่านผู้ชมมาติดตามผมเพราะว่า Mortos นี่แหละคือนั่นแหละแต่ละคลิปอะใส่สปิริตมาแต่มันมันไม่ถึกขนาดนี้นะแต่นี้ยืนใน fight ยังถึกเลย คือถึกแบบเห็นความแตกต่างอะจากคนแบบว่าเล่น Mortos แบบเป็นประจำแบบผมอะ เออแต่มันวิ่งช้าลงมากเลยนะท่านผู้ชมมันไม่พิ้ว เพื่อนลงไม่มาเอาคลิปโอเคงั้นตัดเลย เออ เป็นแบบนี้ผมว่าได้อยู่นะ คือแบบคือแบบว่า บัตเตอร์ไฟโดดใส่เราไม่ตายแน่ๆท่านผู้ชมไม่ตายแน่ๆแล้วหนึ่ง เฟนิกซ์ต้องยิงแบบว่าหลายช็อตเลยเราถึงจะตายแล้วหนึ่งนะฮะ อุ้ยมันเห็นนะเนี่ยเร็วเร็วเร็ว เร็วเออสวยไป มันเอาเพื่อนแล้วมันเอาเพื่อนแล้ว มันเอาเพื่อนเราแล้ว ใส่ ไอ้นี่ก็ได้เฮ้ยมันล้างมันได้ล้าง ยืนอยู่ ฟาด เอ็กคิว ไปดิ เอ็กคิว ไปดิฮะเหรออุ้ยหมีกูสวยมากเลยหมีหมีไม่โอ้โหหมีโคตรสวย <laughs> หมีนายโดดแม่นมากเลยหมี เออเลือดแทบไม่ลดฮะ ลดไปไม่ถึงเอ่อสามสิบเปอร์เซ็นต์บอกเลยเลือดผมเนี่ย โอ้โหก็มาดิก็มาดิใครก็ได้อะ ก็มาดิ เอาปะล่ะ เฟนนิกกับเลือดน้อยๆเนี่ยฮะ เอาดิเออ อู้ว้าว เออไม่ตายไม่ตาย Mortos มันเถือก passive เรามันมีกรอโอ้ยบัดบัดบัดโดดมากูตายแน่เลยช็อต <laughs> พอเพื่อนพอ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 โอ้ยมันเห็นถอย ไม่ได้ ใครเข้าไปอะเซฟิต นาย งั้นช่วยขวาดีกว่าไม่ต้องกลับไม่ไม่ต้องกงไม่ต้องกลับมาละยืนกดดันงั้นอะ ยืนเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ไม่มีเลือด ล้างแล้วเสียบมันก็ล้างเหมือนกันบ้าเอ้ย บ้าเอ้ยอ้าวอ้าวแบบนี้เอ้ยแบบนี้แบบนี้ แบบนี้มันก็สวยสิครับ ยืนรับป้อมเท่ๆไป ไม่ไม่ลด <laughs> เฮ้ย ต่อปะล่ะเวเลสฟิกเลยถึงกับฟิกถึงกับฟิก ยังไงต่อ เอาเวเลสเนี่ยเวเลสเนี่ยเออต่อเฟนิก ฟีนิกเฟนิกอือใส่สุดใส่สุดหยุดไม่อยู่กูขอสละชีวิตเพื่อให้เพื่อนได้คิว ขอสักห้าร้อยไลค์เพื่อเป็นนิมิตหมายอันดีในการเจ็บคอครั้งนี้ครับผมแล้วก็จบเกม โคตรเจ็บคอเลยครับโอ้โหพากแต่ละคลิปเนี่ย เฮ้ย ผมตายเยอะอยู่นะคลิปเนี้ยตายเยอะมากๆเอออันดับสี่เลยเฮ้ย เราอันดับสี่เลยเหรอเป็นไปได้เหรอผมว่าผมทำอะไรเยอะอยู่นะสี่เลยเหรอวะ คะแนนห่างจากเพื่อนไม่ต้องไปดู โอเคไม่ห่างฮะสิบ ขึ้นหลักสิบ ไอ้ฮายา หกจุดเก้าเหรอวะเป็นไปได้เหรอ ดู damage ดิ หกหมื่น <laughs> ผม damage เท่าฮายานะผู้ชม โอ้โห damage อ่า damage ห่างฮายาพันเดียวครับ นะครับแล้วก็ damage เยอะกว่าตัวป่าด้วยครับโอ้โหกูทำลงไปได้ยังไงวะ โอเคนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์ไว้อีกนะครับผมขอกันมาทั้งคลิปแล้วก็กดกดกันให้ให้กันบ้างนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการตัดคลิป ตัดต่ออ่าปวดคอ แล้วก็ พากคลิปนะครับผมซึ่งอยากจะบอกเลยว่ามันเป็นงานที่ มันอาจจะมองดูแบบสบายนะฮะแต่จริงๆมันไม่ได้สบายเลยนะครับผมใครไม่เชื่อก็ลองไปลองทำออกมาสักหนึ่งคลิปนะครับผมลองดู <laughs> ลองดูแล้วคุณจะรู้เองนะครับว่าการเป็นยูทูบเบอร์แม่งไม่ง่ายเลยนะครับ <laughs> กว่าจะได้เงินแต่ละบาทโอเคนะครับผม see you again next time ขอให้ทุกคนโชคดีปีใหม่นะฮะไม่เป็นไรปีใหม่มาสี่วันละไม่เป็นไรอวยพรตอนนี้ไม่เป็นไร เจอกัน